ผมเคยวาดฝัน งานแต่งงานของผมกับเธอคนนั้น ดอกไม้จะต้องเป็นดอกไม้สีขาว แสดงถึงความอ่อนโยนและบริสุทธิ์เหมือนกับเธอ แต่ว่าตอนนี้มันคงสายไปแล้ว ข้าขอรับเจ้าเข้ามาเป็นเจ้าสาวของข้า อีไล จากนี้ไปเจ้านั้นน่ะเป็นของข้าคนเดียว จะบ้าหรือไง เอออะไรกันเนี่ย เออนี่เราฝันไปอย่างนั้นเหรอ โอ้ยปวดหัวเป็นบ้าเลย
ท่านอีไลคะ ตอนนี้ใกล้ถึงเวลาอาหารเช้าแล้ว เตรียมตัวอาบน้ำแล้วลงไปรับประทานอาหารได้แล้วนะคะ
รู้แล้วนะไม่ต้องมาเร่งกันได้ไหมเล่ายายเมดคนเนี้ยตามจุนจ้านเราตั้งแต่เมื่อคืนแล้วน่ารำคาญชะมัดเลย นี่มันกักขังหน่วงเหนี่ยวกันชัดๆเลยแถมยังให้ยายเมดเนี่ยมาติดตามเราทุกฝีก้าวจะทำอะไรก็ไม่ได้อีกละแต่ยังไงเราก็ต้องหาทางที่จะหนีไปจากที่นี่ให้ได้ นายจะบ้าหรือไงฉันน่ะไม่ได้ชอบผู้ชายนะเทพเจ้าภาษาอะไรโรคจิตชะมัดเลยอะเทพโรคจิตอย่างนั้นน่ะเหรอ <laughs> เข้าใจพูดดีนี่นะเจ้าเด็กคนนั้นน่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนน่ะจะแต่งงานกันได้ยังไงเล่า คนไม่รู้จักกันอย่างนั้นน่ะเหรอแต่ว่าฉันน่ะรู้จักนายดีเลยนะอีไลครับ แต่ฉันไม่รู้จักนายเว้ยไอเทพเจ้าโรคจิต ถ่ายคลิปสองคนนี้ทะเลาะกันเก็บไว้ดูที่หลังดีไหมเนี่ย
อย่ามาทำเป็นรู้จักฉันดีหน่อยเลยอะขนลุก
อะไรกันนี่ว่าฉันขนาดนั้นเลยน่ะเหรออีไล
แต่จะปล่อยให้ทะเลาะกันแบบนี้
ก็ไม่ดีแฮะเข้าไปช่วยฮัสเตอร์สักหน่อยดีกว่า แล้วก็ช่วยปล่อยฉันกลับบ้านไปด้วยนะฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ทำไมเหรออยู่ที่นี่ก็สบายดีออก นี่หนุ่มๆเลิกทะเลาะกันได้แล้วนะฮัสเตอร์เนี่ยอายุปูนนี้ยังทำตัวเป็นเด็กไปได้น่ะยังไงซะวันนี้ก็ดึกแล้วเพราะฉะนั้นเธอก็พักอยู่ที่นี่เถอะนะอีไล เดี๋ยวคนของฉันจะพาเธอไปที่ห้องพักเองนะ
ท่านยิตราเรียกดิฉันเหรอคะ
มาพอดีเลยน่ะช่วยพาเจ้าเด็กนี่ไปที่ห้องนอนทีสิ นายเองก็ควรจะเลิกทำหน้าโรคจิตใส่เด็กคนนี้ได้สักทีนะฮัสเตอร์นี่เองก็ดึกมากแล้วนะแยกย้ายกันไปพักผ่อนกันก่อนเถอะร่างมนุษย์ของเราน่ะก็จำเป็นต้องนอนนะยะ
กรุณาเดินตามมาทางนี้นะคะ ห้องรับรองแขกอยู่ชั้นบนนี้ค่ะ
ขอบคุณที่ช่วยนะยิดรา ไม่ต้องขอบคุณหรอกนะแล้วหลังจากนี้นายจะทำยังไงต่อนะฮะ เรื่องนั้นฉันก็คิดไว้แล้วเหรอนะยังไงซะเจ้าเด็กนี่ก็หนีฉันไปไหนไม่รอดอยู่แล้วไว้ค่อยจัดการต่อพรุ่งนี้แล้วกัน
คุณอีไลอาบน้ำอยู่ในนั้นมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าใกล้จะเสร็จธุระหรือยังคะ
อีกแป๊บหนึ่งนะอย่ามาเร่งกันสิ ยายเมดนี่น่ารำคาญชะมัดเลยอะตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ขอโทษนะคะ คืออ่าดิฉันไม่ได้ตั้งใจจะรบกวนนะคะ คุณอิไล ท่านฮัสเทอร์ให้ฉันนำชุดมาให้คุณอิไลเปลี่ยนนะคะ
ฮะ
ท่านบอกว่าถ้าคุณอิไลไม่ยอมใส่ชุดที่เตรียมให้แล้วก็ ก็จะให้แก้ผ้าล่อนจ้อนลงไปถ้าอย่างนี้เลยค่ะ
ไอ้เจ้าบ้านั่น ก็ได้ฉันจะใส่ก็ได้แต่เธอช่วยออกไปจากห้องสักทีได้ไหม
ก็ได้ค่ะ แต่ว่าแต่งเสร็จแล้วช่วยลงไปที่ห้องข้างล่างด้วยนะคะ
วันนี้จะมาลูกไม้ไหนอีกล่ะ วุ่นวายน่าดูเลยนะฮัสเทอร์การกลับขึ้นมาบนโลกมนุษย์ของเจ้าครั้งนี้น่ะ แล้วคิดจะปล่อยเจ้าเด็กนั่นไปตอนไหนล่ะหลังจากเล่นจนเบื่อแล้วน่ะ ทำไมไม่ตอบล่ะ อ้า ฮัสตี้อย่าบอกนะว่านายน่ะ ให้มันน้อยๆหน่อยยิดรา ฮัสเทอร์มนุษย์เนี่ยเมื่อเทียบอายุไขกับเทพอย่างเราน่ะสั้นมากเลยนะ เพราะอย่างนั้นทุกวินาทีก็เลยสำคัญยังไงล่ะ แต่หล่อนจะไปบังคับเขาแต่งงานเลยไม่ได้อย่าหาทำนั่นนั่นก็จริงแฮะ ฮ่าแล้วข้าคุณจะทำยังไงกันเล่าก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างที่มนุษย์เขาทำกันน่ะสิ ขึ้นห้องเลยอะนะไม่ใช่โว้ยฮัสเทอร์ ฉันหมายถึงอย่างที่มนุษย์หนุ่มสาวเขาทำกันอย่างเช่นการไปออกเดทน่ะ ออกไปเที่ยวด้วยกันสองคนหนุ่มสาว
แต่นี่เหมือนแม่ลูกมากกว่านะคะท่านยิตรา
แล้วก็ทำกิจกรรมสนุกๆร่วมกัน
ข้าเล่นหมากรุกไม่เป็นนะคะ
หรือกินอาหารด้วยกันในบรรยากาศสุดโรแมนติก
แต่นี่มันบาร์นะคะ
ยังไงซะก็ลองวิธีนี้ดูก่อนนะฮัสเทอร์
ทางนี้เลยนะคะคุณอีไล ดิฉันพาคุณอีไลลงมาแล้วค่ะ
เอาล่ะลงมาพอดีเลยงั้นก็ไปกันเถอะนะ จะพาฉันไปไหนอีกล่ะไอ้เจ้าโรคจิต เจ้าน่ะยังไม่ได้กินอาหารเช้าเลยคงจะหิวสินะออกไปหาอะไรกินด้วยกันเถอะ ออกไปข้างนอกอย่างนั้นเหรอดีเลยถ้าอย่างนั้นเราก็มีโอกาสที่จะหนีไปจากเจ้านี่ได้เนียนๆตามน้ำไปก่อนแล้วกันนะ เอ๋พามาที่นี่อย่างนั้นน่ะเหรอถ้าจำไม่ผิดเราเคยมากับคุณเก๋นี่นา คุณผู้หญิงครับผมขอขนมปังหนึ่งชิ้นนะ
โอ้ได้แล้วจ้าพ่อหนุ่มรูปหล่อขนมปังหนึ่งชิ้นได้แล้วจ้า
ว่าแต่ป้าเนี่ยอาบน้ำบ้างนะ อีไลถ้านายอยากได้อะไรก็สั่งได้เลยนะเดี๋ยวฉันจ่ายให้ เอ่อคุณป้าฮะไม่ทราบว่าที่ร้านพอจะมีชาดำหรือเปล่าครับ
อ๋อมีสิพ่อหนูนี่เลยเอาไปเลยจ้า
ขอบคุณมากเลยครับคุณป้า เช้าๆแบบนี้กินแค่ชาอย่างนั้นน่ะเหรอ ผมน่ะตอนตื่นเช้าชอบกินชาแล้วก็ค่อยหาอะไรกินตอนสายนะฮะ อาจจะไม่ค่อยชอบหน้าไอ้เจ้าเทพเจ้าโรคจิตนี่ก็จริงอะนะแต่ว่านานๆทีมานั่งแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ งั้นเราไปหาอะไรทำกันดีกว่าไหมนายเนี่ยชอบตกปลาหรือเปล่า จริงๆแล้วผมอะตกปลาไม่เป็นหรอกนะฮะ แต่ว่า ลองสักหน่อยก็คงไม่เสียหายหรอกมั้ง ถ้าจะไม่ผิดต้องเหวี่ยงแบบนี้อ๋อเหมือนจะใช่แฮะ เจ้าหนูไหนบอกว่าตกไม่เป็นยังไงล่ะ ก็ทำได้ดีกว่าที่คิดนี่นะ จะว่าไปแถวนี้มันมีปลาให้ตกจริงๆเหรอฮะเนี่ย ยืนตกตั้งนานไม่ได้สักตัวเลยอะ เป็นห่วงก็เลยแอบตามมาด้วย แต่ดูเหมือนว่าฮัสเทอร์เนี่ยจะทำได้ดีกว่าที่คิดเลยนะ
ท่านยิดดากลับกันเถอะนะเจ้าค่ะ ดิฉันไม่ชอบอากาศข้างนอกเลยเจ้าค่ะ เรื่องเดทปล่อยให้เป็นหน้าที่ของท่านฮัสเทอร์เถอะนะเจ้าค่ะ
อืม เห็นแบบนี้ก็คงไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วล่ะนะ งั้นเราก็กลับกันเถอะนะ ตอนเที่ยงข้าอยากกินไก่อบฟางน่ะ ช่วยทำให้ข้ากินหน่อยสิ
แต่ตอนเช้าท่านยิดราก็เพิ่งทานไปเองนะเจ้าค่ะ
โอ้โห อีไล ฉันรู้แล้วล่ะว่านายชอบกินชาดำ แต่นายช่วยเพลาๆลงหน่อยได้ไหมเนี่ย รวมกับเมื่อตอนเช้านี่ก็แก้วที่สี่แล้วนะ ถ้าเป็นชาดำแล้วก็ผมนั่งกินได้ทั้งวันนั่นเหรอฮะ แต่จะว่าไปเขาก็ดูไม่ใช่คนเลวหรอนะ ลองคุยกับเขาดีๆดีไหมนะ คุณฮัสเทอร์ฮะ ผมเข้าใจว่าคุณน่ะเป็นผู้มีพระคุณต่อผมนะฮะ แต่ว่าการที่จะให้ผมแต่งงานกับคุณน่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ เพราะผมเองก็ไม่ได้ชอบคุณน่ะ เรื่องนั้นน่ะไม่มีปัญหาหรอก เดี๋ยวฉันก็จะทำให้นายชอบฉันเองแหละนะ ฮ่าพูดจากับคนแบบนี้ไม่รู้เรื่องจริงๆด้วยแหละ จะว่าไปก็ไม่ใช่คนนี่นะ
เช้านี้อากาศสดใสเหมาะกับการมาดื่มกาแฟจริงๆเลยนะกี้ เอ๊ะ คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะหน้าตาคุ้นๆนะ ไหนดูสิ อ้าว นั่นมันอีไลนี่นา พยายามโทรหาก็ไม่รับสาย แล้วนี่มันอยู่กับใครกันล่ะเนี่ยกี้ น่าสงสัยจริงๆเลยกี้ ต้องเดินเข้าไปถามหน่อยแล้ว ต่อมเผือกนี่มันทำงานได้กริกกริกกริกเลยกี้ สวัสดีจ้าอีไล
อ้าว คุณเก๋ โชคดีจริงๆ ให้คุณเก๋ช่วยพาหนีดีกว่า
แหมโทรไปก็ไม่รับเลยนะ ไม่นึกว่าจะมาอยู่กับหนุ่มหล่อแบบนี้กี้
อีไลนี่ใครเหรอ แนะนำให้ฉันรู้จักหน่อยสิ
ดิฉันชื่อเก๋เป็นเพื่อนสมัยเด็กของอีไลเองค่ะกี้
คุณเก๋นี่คือ เอ่อ คุณเรียกผมว่าคุณฮัดสันก็ได้นะครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณเก๋ เออใช่ใช่นี่คุณฮัดสัน
อือหือสูงยาวเข่าดี
ไหวพริบดีแฮะ ยังไงเรื่องที่เขาเป็นเทพเราก็ต้องปกปิดไว้ก่อนแล้วนะ ยังไงก็มาได้ตรงเวลาเลยนะครับคุณเก๋ ผมกำลังจะกลับบ้านพอดีเลยน่ะ คิดจะมาไม้นี่อย่างนั้นเหรอเจ้าเด็กน้อย คือเราสองคนกำลังมาออกเดทด้วยกันนะครับคุณเก๋ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะงอนผมอะไรสักอย่างนะ ถึงได้อยากชิ่งกลับแบบนี้น่ะ จะบ้าหรือไง เราไม่ได้มาเดทกันสักหน่อยน่ะ ไม่ใช่นะครับคุณเก๋ ยังไงก็ช่วยพาผมกลับบ้านทีเถอะครับ ตอนนี้เลย
จะงอนก็ให้มันน้อยๆหน่อยอีไลกี้ ไอเราหรือก็เป็นห่วงโทรไปไม่รับสายที่ไหนได้ก็ไม่อยู่กับผู้ชาย เอาความห่วงใยเมื่อคืนของฉันคืนมาเลยนะกี้
เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วอ่ะไม่ใช่นะครับ ถ้าอีไลเขาอยากกลับบ้านนักล่ะก็เดี๋ยวผมจะเป็นคนพาเขากลับไปเองนะครับคุณเก๋
ค่ะคุณฮัดสันกี้ยังไงก็ฝากเพื่อนของดิฉันด้วยนะคะกี้ งั้นดิฉันไม่ขอรบกวนแล้วกันนะคะไว้เจอกันนะอีไล ถ้ารู้ว่าจะมาอยู่กับผู้ชายหล่อขนาดนี้นะกี้จะไม่เป็นห่วงเลยล่ะกี้
<laughs> แหมแหมโทษทีนะอีไล ดูเหมือนว่าแผนที่จะหนีไปจากฉันของนายล่มไม่เป็นท่าเลยล่ะนะ แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้หิมะก็เริ่มตกแล้วล่ะสิ กลับกันเลยดีไหม กลับไปที่บ้านของนายน่ะ จะพาเรากลับบ้านอย่างนั้นน่ะเหรอ จะต้องคิดแผนชั่วๆเอาไว้อยู่แน่เลย เจ้าเทพโรคจิต
โปรดติดตามตอนต่อไป เร็วๆนี้เร็วๆนี้จริงๆเหรอเฮ้ยก็เร็วๆนี้ดิก็เดี๋ยวนี้เขาเริ่มขยันแล้วไง
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง stardewtoon ด้วยนะ และแจ้งข่าวนะคะ ตอนนี้คิวย้ายไป stream ใน Facebook Fanpage เต็มตัวแล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย